สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทาง หวยฮานอยสูตรมัดรวมของเฮาจะแนวทางวันเสาร์เนาะวันที่สิบสามจะเดือนสิบสองเดือนธันวาจะสองห้าหกแปดจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจ้า สรุปแนวทางวันที่สิบสองวันศุกร์กันก่อนจ้า ให้เด่นหกกับเจ็ดกันเด่นสองจะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮา ผลน้อยเฉพาะกิจจ้า เจ็ดเก้าห้าล่างศูนย์เจ็ดบนเฉพาะกิจเจ็ดอยู่หลักร้อยเนาะเจ็ดเก้าจ้า โอ้สามตัวบนนี่เสียดอยู่เด้อนี่สามตัวบนนี่บ่แม่นว่าเสียดแต่แต่แตกสามตัวแบบว่ากลับหัวเนาะเข้ามาเจ็ดเก้าห้าของเฮามีห้าหกเจ็ดจ้าเอาหกกับเก้าจากกลับหัวถ้าผู้ใดนำไปเป็นแนวทางแล้วกลับหัวขึ้นมาอีกนิดเดียวนี่ถือว่าแตกสามตัวตูดเนาะ รอบเฉพาะกิจจ้า <coughs> ล่างศูนย์เจ็ดเข่าเจ็ดศูนย์จ้า เด่นเจ็ด ของเฮามา สำหรับน้อยกาซาดจ้ะน้อยกาซาดมื้อนี้แอดจอยเขียนอยู่หลังเนาะ เขียนอยู่สุดท้ายเลยเพราะว่าแอดจอยคำนวณสูตรหวยฮานอยคือแอดจอยเอาสี่น้อยก็เลยเอากาซาดมาอยู่น้อยสุดท้ายแต่แต่สรุปให้ ตัวที่สองเนาะสำหรับน้อยกาของเฮาจะสามหนึ่งสามล่างสามสามโอ้โหสามบนสามล่างสามหน้าสามหลังกันเลยทีเดียวพลาดไปจ้ะเลขเบิ้ลว่างให้สองสองมาสามสามจะน้อยกาศาสตร์เนาะ สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้ะ หกเก้าสี่ล่างสี่แปดหกเก้าของเฮาก็อยู่หลักร้อยหลักสิบหกมาอยู่หลักร้อยถือว่าพลาดไปอีกเนาะ สี่บนสี่ล่างก็เลยทีเดียว สำหรับน้อยรอบปกติจ้ะ แปดสามหกล่างสาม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 กาศาสตร์มาออกน้อยรอบปกติอีกสามหกนี่คือจับคู่พลาดไปจะมาแค่เด่นหกจ้ะสำหรับบนปกติจ้ะ วี ไอ พี เจ็ดสี่แปดล่างห้าเจ็ด สำหรับห้าเจ็ดก็จับคู่พลาดไปอีกจะมาเด่นเจ็ดจะเมื่อนี้นางเหนียวจ้ะจบบ่ได้ จับได้แค่เจ็ดศูนย์เนาะสุดสามตัวบนพลาดไปจากสามตัวบนกะมีแค่น้อยนี่เนาะ เฉพาะกิจจากกับหัว อ่ะโอเคจ้ะ สำหรับแยกน้อยของเฮากับเขาแค่เล็กเด่นเนาะ สองหน่อย หนังเหนียวจ้ะมื้อนี้ห้าหน่อยสำหรับมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอยมื้อนี้จะโชว์ผลงานนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ใจสั่นบ่หายจ้ะกรีดลั่นบ้านเลยอ่าสำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮาวันศุกร์วันที่สิบสองเดือนสิบสองฟุกจ้า ลงให้สองสูตรสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้ะให้เด่นหกวิ่งรูดหก มาสี่หกมาบนจากบนนี่เขามาสี่หกของเฮามีหกสี่ตัวเน้นเต็มเต็มจ้ะนี่คือสูตรเม็ดเดียวจ้ะเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง แปดคู่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเดิมสูตรลักของเฮากันก่อนจ้ะ โอ้โหกรีดลั่นบาดเลย ยังสั่นบ่เศร้าเด้อพี่น้องตอนนี้ สำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้ะ เด้งคักอีหลี อยากบอกว่าเด้งคักอีหลีผู้ใดตามนี่ถือว่าปังเนาะบ่ตามถือว่าพลาดมาก สำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักนี่ให้เด่นวิ่งรูดสองตัวจะเด่นสี่กับเก้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮานี่มาเด้งๆจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮายิบจับสี่ไปวิ่งไปรูดนี่มาถูกประตูเลย เจ็ดสี่เข่าสี่เจ็ดจ้ะเน้นเน้นล่างชุดสี่ตัวของเฮาจ้ะสี่หาสำหรับสี่หาเมื่อนี้ตัวประกบคู่สี่หาจอยจับคู่ผ่านไปเนาะเด่นสี่รูดสี่มาเด้งเด้ง สำหรับบนจ้ะสามตัวบนหาสี่หกแตกสามตัวบนตรงตรงจะหวยลาวพัฒนา ปาดโธ ห้าสี่หกจ้ะพี่น้องมาตรงๆเลยนี่ห้าสี่หกสำหรับสี่หกกับเข่าตรงๆจ้ะสองตัวบนปาดโธสำหรับแนวทางของเฮาเด่นสี่รูดสี่นี่มาถูกประตูมาถูกอนุลูกคุ้มขนอีหลี ขนาดเบิร์ดสี่สี่ก็ยังมาเด้อจ้ะเนี่ย โอ้โห ยอมมือนี่ แต่ว่า แนวทางอื่นหูซึกว่าสิ จับทางยากเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับเวลาพัฒนาของเฮาก็คือรอสรุปกันอีกทีคือมื้อวันจันทร์เนาะมื้อลงแนวทางเนาะจ้าบ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจ้า ลุ้นกันต่อหวยฮานอยของเฮามื้อนี้จ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้น้อยมัดรวมให้เลขเด่นไฮเด่นสี่กับแปดจ้า ฮานอยยังหนังเหนียวอยู่ช่วงนี้ จับคู่เด่นสี่ ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สำหรับเด่นแปดจ้ะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม แนวทางเมื่อนี้เลขเบิ้ลค่อนข้างติดเบิ้ลอยู่เด้อนี่บ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรหรือบ่เมื่อนี้ได้เบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับแยกน้อยนี่แปดแปดเจ็ดเจ็ดห้าห้ามัดรวมแปดแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งขอเอาหนึ่งหนึ่งละกันจะว่างแค่หนึ่งหนึ่งพอจะสำหรับเลขเบิ้ล ชุดกันเด่นหก เจ็ด หกแปด หกเก้าหกศูนย์จ้า หกสี่แปด สี่สองห้า แปดหนึ่งสี่ หกแปดศูนย์ สำหรับตัวเน้นจ้ามือนี่เน้น สามตัวบนหกสี่แปดกับ แปดหนึ่งสี่ชุดกัน หก แปดหกเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง สี่หนึ่งสี่ศูนย์เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ฮานอยมันรวมนี่คือให้รวมทุกน้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยล่ะค่ะรวมถึงหน่วยกาชาดด้วยเนาะหรือว่ามักอยู่ในฮานอยรอบได้นี่ก็เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจ้ะอันนี้คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะแนวทางค่ะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเนาะจะมีเข้าและก็ มีหลุดจ้าขอให้มาปังๆเด้งๆเต็มๆฮานอยเลยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า